ทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคน สบายดีตอนค่ำนะพี่น้อง คือมื้อนี้กะสนิมสิพาพี่พาน้องออกไปหาอัน การหอยพี่น้องเอ้ยการอยู่คือบ้านนี่ละ ไปสนิมก็ไม่ได้ไปผู้เดียวได้อพี่น้องเอ้ยไปกับเป้าหมายสองคน ก่อนไปสนิมกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุขุสุขคนที่เข้ามาติดตามและก็รับชมเป็นกำลังใจให้สนิม สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสนิมเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้สนิมในคลิปต่อไปเนาะ คือตอนนี้ก็ ออกมาฮอดนั่นบ่อนการแล้วเนาะพี่น้องจักสิได้หรือบ่ได้ก็ไปลุ้นเบิ่งนำเดียวพี่น้องเอ้ยออกมาหาการหอยพี่น้องเอ้ยเจ้าการก่อนละ จักสิได้หรือบ่ ไปพี่น้องไปหาการหอยนำเดียวเด้อไปการนั้น อยู่เคินบ้านนี่ละพี่น้องเอ้ย มากับประมาณสองคนมื้อนี้ก็ จักสิหมานหรือหมานเนาะ ไปลุ้นนำกันเลย นี่พี่น้องสนิมกระมานนะพี่น้องเอ้ยนะ หอยกุ้ง มาการมันนี่ก็หลายคนพี่น้องเอ้ย เนาะเขาเจ้าก็การนี่แต่พวก เขาเจ้าเอามาก่อนละ อืมกระปูพี่น้องเอ้ยแต่สนิมไม่ได้เอานะกระปูนี่พี่น้องเอ้ย เอาแต่หอย กระปูนะมีแต่ตัวล้อหูทั้งหมด โอ๊ยดีนะกระปูไตแข็ง ตกใจเบิด ว่ากระปูน่ะหลายได้พี่น้องเอ้ยนะ มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งหมดกระปูนะ แมงพี่เหลืออันนี้นะพี่น้อง แมงเขาเก่งแม่นบอก นี่ อันนี้นะ โอ้ย ชมเอาบ่แมงเขาเก่งนั่นนะชม แมงพอแมงเขาเก่งนี่นะ เอาก็ยาซะ สนิมมานอีแล้วพี่น้องเอ้ยนะหอยโก้งนะ ทางสนิมทางสนิมนะเอิ้นหอยโก้งแต่ไม่รู้ว่าทางอื่นเอิ้นหอยพี่เลยเนาะ หอยปากกว้างบ่ บ่หมายเพื่อการอยู่ทางพวกพี่น้อง นี่นี่หน่อยนี่ นี่ นี่พี่น้องนะฮะ แม่นบ่นะก็พี่แม่น นี่พี่น้อง สองหน่วยแห่งเดียวพี่น้อง เดี๋ยวหาเลาะมึงอีกก่อน นี่นะกระปูกระปูนะหลายหลายพี่น้องเลยแต่ตอนนี้ไม่ได้เอานะพี่น้อง หาเอาแต่หอย
ลงหนองควายแล้ว
หมานหมานเอามามือนี้นะพี่น้อง
เห็นไหม
น้ำหุ่นพี่น้องเอ้ยไม่ได้เห็นไปเลยได้หอยกะ ปูกระปูนี่หลายอะไร เจ้ายังก่อนละน้ำหุ่นไม่เห็น
อย่างนี้อีก
โอ้หอยขมก็มีแต่คอยไม่ได้เอาหอยขมนะพี่น้อย เอาแต่หอยโก้ง
เนาะ
โอ้หอยขมก็หน่อยบักใหญ่ๆพี่น้อยแต่สนิมไม่ได้เอา โอ้กระปูกระตัวบักใหญ่ๆฮะริมหัวหูละ ในทางนี้น้ำใสอยู่ เขาท่านได้หาตอนนี้ โอ้โอ้อยู่ลม ไม่ได้เจอกระบอกเลยพี่น้อง คือตอนนี้หอยเฮาก็ หลายตัวแล้วพี่น้องเอ้ย ก็คือตอนนี้ก็ดึกแล้วเนาะก็สิได้พาเดี๋ยวเมื่อก่อนพี่น้อง หอยค่อยก็ได้หลายแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย นี่เชื่อพี่น้องเบิ่ง เขิงคลองพี่น้องเอ้ย ไปเมื่อก่อนพี่น้อง คือตอนนี้ก็มาฮ้อนเหิดแล้วได้พี่น้อง หอยกะสิไม่ได้ให้กินตอนนี้แล้วพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นเช้าพุ่นละ เพราะว่ายังไม่ทันได้แซ่เนาะถ้าหาเฮ็ดกินตอนนี้กะ มันดึกแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมื้อเช้าหาสิมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน ตอนนี้สิไปหาอาบน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยมาแต่หายก็ยังไม่ทันได้อาบน้ำเอาไปการก่อน สบายดีตอนเช้าอีกเทื่อนึงพี่น้องเอ้ย มื้อนี้กะคอยสิมาเฮ็ดเมนูต้มหอยพี่น้อง หอยอันคอยประการกับบ่หมายเมื่อคืนนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเราไปต้มหอยก่อนเนาะพี่น้อง อันนี้ก็คือหอยอันคอยประการกับบ่หมายเมื่อคืนนี่ล่ะพี่น้อง ได้หลายอยู่เดี๋ยวคอยสิมาแซ่ไว้ก่อนพี่น้อง คอยสิแซ่ปะไว้ก่อนพี่น้องจักสองสามชั่วโมง เดี๋ยวจะมาต้มเนาะ หลังจากอันหอยเฮาแซ่นครบสามชั่วโมงแล้วก็ เฮาก็สิมาเติมน้ำพี่น้องเติมน้ำต้มหอย เฮาก็สิมาเสิร์ฟเกลือ เอ๊ะ เกลือจังน้อย หัวสิไข่ แล้วก็ ข่ากระเทียมพี่น้อง ใส่น้ำปลาแดกหน่อยนึง เดี๋ยวค่อยสิไปค้างหม้อก่อนพี่น้อง เฮาอั่น สิค้างปะไว้พี่น้องเอ้ยถ้าเหือน้ำฟดจังอั่น เอาหอยลงเนาะ เพื่อบ่ให้มันคาวพี่น้องเอ้ย คือตัวนี้ก็น้ำฟดแล้วพี่น้องเดี๋ยวค่อยสิมาอั่น เสิร์ฟหอยก่อน จนเต็มหม้อเลยพี่น้อง เสริมมะขามพี่น้องแก้ข้าว จนเต็มหม้อพี่น้อง <laughs> จนจะเต็ม เพื่อถ้าหอยซุกค่อยกะ สิไปตำแจ่วก่อนพี่น้อง
เออถึงพ่อแม่ประชาชนโฆษณา
ค่อยสิมาตำแจ่วก่อนพี่น้อง
เกี่ยวกับการปลูกการฝังมาแล้วก็เดี๋ยวนี้เพิ่นก็มี
อือ
เสริมแถมเนาะ
เป็นนัว
ปุ๋ยชีวภาพมาโคให้พวกโฆษณาส่งเฮาเนาะ เสื้อผู้ผู้ฟังเฮานั่นแล้ว นี่นะเด้อนะเด้อกะโอ้ลมกับเพิ่นเด้อ แต่ละครอบแต่ละคู่
อืมซื้อผัก
ถ้าไอ้น้องผู้เลิศสนอกสนใจ อยากได้ปุ๋ยชีวภาพเนาะอันนี้ก็ทางทีมงานเพิ่นเพิ่นก็ลงมาฮอดมาถึงพวกเฮาแล้วอันนี้วันนี้เพิ่นก็ได้มาฮอดมาถึงพวกเฮาแล้วก็อยู่ห้องการบ้านเฮานี่นะเด้อ เออถ้าน้องผู้เลิศแต่ละเย้าแต่ละเฮือนก็ให้ลงมา ลงมา
ส้มจี๊ดเลย อืม
อันนี้ก็แจ้ง ที่สองเนาะ ระยะกับทาง พ่อแม่ประชาชนบ้านเฮา ยังมีท่านเข้าอกเข้าใจเนาะเออเอออันนี้ก็แจ้ง
คือตอนนี้ก็หอยเฮาก็ เริ่มสุกได้ทีแล้วเนาะพี่น้อง เกล็ดมันออก เดี๋ยวค่อยสิมาปรุงก่อนพี่น้อง หลังจากต้มหอยสุกค่อยก็สิได้มาตักก่อนพี่น้อง
อันนี้กับทางในบ้านเนาะต่างหน้าทางในบ้าน ก็แจ้งเพื่อพ่อแม่ประชาชนบ้านเฮานั่นแล้วเออเบา
อืม
การปลูกการฝังเนาะเฮาเชื่อเออเออเชื่อปุ๋ยแนวใดแนวใดนะเพื่อว่าเพื่อผลผลิตเฮาเนาะได้รับมากรับผลเนาะเอาอันนี้ก็โอกาสลาเชิญเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เอาขอขอบใจ
ลืมว่าสิง <laughs> ถอดน้ำมันออกก่อน คือตอนนี้ก็ต้มหอยเฮาก็สุกแล้วเนาะพี่น้อง สำหรับแนวอยู่แนวกินเฮาก็มีส่ำนี้แล้วพี่น้องเอ้ยอาหารเช้าก็